สวัสดีน้องๆเด็กหกหกทุกคนนะครับ ก็มาพบกับพี่แม็กอีกเช่นเคยนะ โดยในคลิปนี้เนี่ยนะครับพี่แม็กก็จะมาเจาะลึกนะครับ เกี่ยวกับ TPAT ความถนัดแพทย์นะครับ ว่าในปีของน้องๆเนี่ยนะครับ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ แล้วข้อสอบเนี่ยมันจะออกอะไรบ้างนะครับ โดยข้อมูลอันนี้นะครับ พี่แม็กจะอ้างอิงนะครับ จากปีล่าสุดนะ แล้วก็ตามประกาศของทปอนะครับ ความถนัดแพทย์นะครับ คนออกข้อสอบเนี่ยยังเป็นกสพทเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ข้อสอบเนี่ยจะประกอบไปด้วย สาม part ด้วยกันนะครับ part แรกคือเชาวน์ปัญญานะครับ part สองคือจริยธรรมนะ แล้วก็ part สามคือเชื่อมโยงนะครับ มีน้องหลายคนนะครับ ถามพี่แม็กว่า พี่แม็กครับ ผมเนี่ยเคยได้ยินมาว่า TCAS หกหก เนี่ยเราจะสอบบนคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วความถนัดแพทย์เนี่ยจะสอบบนคอมหรือเปล่าใช่ไหม อันนี้เนี่ยนะครับ ทปอเนี่ยเขาได้ประกาศออกมาแล้วนะว่า TPAT ความถนัดแพทย์ นะครับ TPAT ความถนัดแพทย์นะ อันอื่นไม่เกี่ยวนะ เออ จะสอบบนกระดาษอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีบนคอมนะ เออ TPAT ความถนัดแพทย์นะ สอบบนกระดาษเท่านั้นนะครับ แล้วก็เวลาน้องสอบเสร็จ เช่นสอบเช้าเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะมีพักเบรกให้ สิบห้า นาทีนะครับ สอบจริยธรรมเสร็จก็พักเบรกให้ สิบห้า นาที แล้วก็สอบ part ถัดไปต่อ โอเคนะครับ ไทม์ไลน์นะครับของ TPAT กสพทนะครับ เขาจะเริ่มรับสมัครสอบนะ ช่วงเดือนกันยายนปี หกห้า นะครับ แล้วก็สอบจริงเนี่ยวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมปี หกห้า นะครับ น้องจะสังเกตนะว่า ในรุ่นของน้องๆเนี่ยความถนัดแพทย์เนี่ยเขาจะสอบเร็วขึ้น ถูกปะ ปกติสอบเดือนมีนานะ เออ อย่างปี หกสี่ ปี หกห้า เนี่ยสอบเดือนมีนา นะครับ แต่ว่าปีเด็ก หกหก นะครับ เลื่อนมาสอบเร็วขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ประกาศผลมกราคมปี หกหก นั่นเอง มาดูกันที่สถิติย้อนหลังกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดน้องลองสังเกตนะ จากปี ห้าแปด ไปปี หกสอง เนี่ยนะ ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันอยู่ ในช่วงใกล้ๆกันถูกไหม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหมครับ แต่พอน้องลองดูปี หกสาม ครับ โอ้โห ปี หกสาม เป็นปีที่ความถนัดแพทย์เนี่ยข้อสอบออกยากขึ้น นะครับ นะ แล้วปี หกสี่ เนี่ย double ยากเลยนะครับ ค่าเฉลี่ยเหลือ เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เองนะครับ แต่พอมาปีล่าสุดนะครับ เราจะสังเกตว่าค่าเฉลี่ยมันเพิ่มขึ้น ถูกไหมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ จาก สามร้อย แล้วนะครับ อันนี้คือสถิติปีล่าสุดเลยแบบเจาะลึกนะครับ ว่าแต่ละ part เนี่ยนะครับ มีคะแนนสูงสุดต่ำสุดค่าเฉลี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มีน้องถามว่าพี่แม็กทำไมปี หกห้า ค่าเฉลี่ยมันถึงสูงขึ้นใช่ไหม สาเหตุหลักๆนะมันเป็นเพราะเชื่อมโยงครับ ถ้าเกิดน้องลองเอาสถิติปี หกสี่ หกห้า มาเทียบนะ น้องจะพบเลยว่าโอ้โหเชื่อมโยงเนี่ยค่าเฉลี่ยมันแบบ สูงขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ มันก็เลยเป็นสาเหตุให้ค่าเฉลี่ยทั้งประเทศเนี่ยมันมีค่าเพิ่มขึ้น นะครับ แต่ที่จริงเชาวน์กับจริยธรรมนะ ถ้าน้องไปดูค่าเฉลี่ยนะ มันลดลงอีก มันยากกว่าปี หกสี่ อีก นะครับ ของทั้งประเทศนะ อืม ต่อมานะครับน้องหลายคนคงอยากรู้ถูกไหมว่าแล้วแต่ละ part เนี่ยจะออกอะไรบ้างถูกไหมเชาวน์จริยธรรมเชื่อมโยงออกอะไรบ้างนะครับอันนี้พี่แม็กขออ้างอิงจากปีล่าสุดหกห้านะครับ มาเริ่มกันที่ part เชาวน์ก่อนนะครับ part เชาวน์เนี่ยเป็น part เดียวนะที่เขาให้เวลาน้องเนี่ยถึงเจ็ดสิบห้านาที โอเคปะ part จริยธรรม part เชื่อมโยงตอนนี้เหลือหกสิบนาทีแล้วนะอืม part เชาวน์นะครับเจ็ดสิบห้านาทีนะน้องจะต้องเจอข้อสอบ อยู่ที่ทั้งหมดสี่สิบห้าข้อนะครับพูดง่ายๆก็คือตกข้อละนาทีครึ่งนะครับคร่าวๆนะนาทีครึ่งนะปีหกห้าออกอะไรมาบ้างนะครับ ปีหกห้าเนี่ยออกมิติสัมพันธ์นะครับกับอนุกรมเนี่ยรวมกันสองข้อนะครับน้องบอกมิติสัมพันธ์คืออะไรใช่ไหมน้องเคยเห็นโจทย์เกี่ยวกับพวกรูปภาพอะไรอย่างนี้ป่ะเอออันนี้เรียกว่ามิติสัมพันธ์นะครับแล้วก็มีอนุกรมตัวเลขอีกข้อนึงใช่ไหมเออออกมิติสัมพันธ์ข้อนึงออกอนุกรมข้อนึงพี่มาก็เลยรวมกันเป็นสองข้อเลย นะครับออกตรรกศาสตร์สี่ข้อนะออกวิเคราะห์เงื่อนไขเจ็ดข้อนะครับ แล้วก็ออกเกี่ยวกับแนวภาษาไทยจับใจความเนี่ยแปดข้อนะแล้วก็เป็นเทรนที่มาแรงมากนะครับของปีหกห้าเนี่ยนะครับก็คือเป็นโจทย์แบบแนวตารางแนวกราฟแนวบทความนะครับอันนี้ออกถึงหกข้อใหญ่เลยนะครับจากที่พี่แม็กเนี่ยมีโอกาสได้เห็นตัวข้อสอบนะครับก็ตัวตารางเนี่ยออกอะไรบ้างถ้าเด็กหกห้าไปสอบมาน้องจำได้ไหมเขาเป็นตารางของตารางโควิดอ่ะผู้ติดเชื้อโควิดอ่ะในแต่ละประเทศถูกไหมว่ามีอินเดียถูกไหมมีบราซิลเป็นต้นนะครับว่ามีคนติดเชื้อ เท่าไหร่ถูกไหมมีคนติดเชื้อทั้งหมดเท่าไหร่ติดเชื้อเพิ่มในแต่ละวันเท่าไหร่คนตายเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีออกเกี่ยวกับถ้าเกิดกราฟเนี่ยก็เป็นกราฟของอายุครรภ์ถูกปะอายุครรภ์แล้วก็น้ำหนักทารกนะครับซึ่งในพวกหกข้อใหญ่อันเนี้ยนะครับเขาเอามาถามเกี่ยวกับคณิตแนวแพทย์ โอเคนะคณิตแนวแพทย์คืออะไรนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการเทียบสัดส่วนโอเคไหมเทียบร้อยละเทียบเปอร์เซ็นต์เป็นต้นนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับสรุปใจความ โอเคนะอันนี้คือ part เชาวน์นะครับแต่พี่แม็กขอเสริมหน่อยนะครับถ้าเกิดน้องลองไปดูสถิตินะครับย้อนหลังกว่านี้อีกนะครับหกสาม หกสี่เนี่ยน้องจะพบว่าสัดส่วนพวกเนี้ย มันไม่คงที่นะคือบางปีออกอนุกรมเยอะนะครับบางปีออกอนุกรมห้าข้ออย่างเงี้ยก็มีใช่ป่ะบางปีออกมิติสัมพันธ์เยอะก็มีดังนั้นเนี่ยที่สำคัญนะครับ part เชาวน์นะ น้องต้องฝึกทุกรูปแบบให้เยอะที่สุดเพราะเราไม่รู้ว่าปีของน้องเนี่ยเขาจะเน้น หัวข้อไหนออกเยอะใช่ป่ะเออทำไปทุกหัวข้อเลยทำไปทุกแนวนะครับเราจะได้มีความพร้อมให้มากที่สุด โอเคนะอืม ต่อมาจริยธรรมนะครับจริยธรรมเนี่ยนะเมื่อก่อนในอดีตกาลเนี่ยสอบทั้งหมดเจ็ดสิบห้านาทีนะครับแต่ว่าเขาเริ่มมาปรับเวลาแล้วนะครับตั้งแต่ปีหกห้าเนี่ยก็เหลือหกสิบนาทีนะปีน้องก็เหลือหกสิบนาทีเหมือนกันนะครับจริยธรรมอยู่ที่หกสิบนาทีหกสิบข้อนะครับแล้วหกสิบข้อเนี่ยออกอะไรบ้างนะพี่แม็กซ์จะขอแบ่งเป็นสอง part หลักๆด้วยกันนะจริยธรรมนะแบ่งเป็นสอง part หนึ่งคือออกเกี่ยวกับจริยธรรมแพทย์พื้นฐานนะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเน้นเกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบัน โอเคนะครับ จริยธรรมแพทย์พื้นฐานของปีล่าสุดออกอะไรบ้างนะจะออกเกี่ยวกับสิทธิผู้ป่วยนะครับออกเกี่ยวกับความซื่อสัตย์นะออกเกี่ยวกับคุณธรรมนะครับออกเกี่ยวกับทัศนคติเกี่ยวกับอาชีพแพทย์นะครับแล้วเหตุการณ์ปัจจุบันออกอะไรบ้างนะครับออกเกี่ยวกับความขัดแย้งในโซเชียลมีเดียนะครับนะแล้วก็ออกเกี่ยวกับ Squid Game เด็กใหม่นะครับโจทย์ให้มาเลยนะครับบรรยายมาเลยยาวมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องซีรีส์ Squid Game นะครับเออออกเกี่ยวกับเด็กใหม่ด้วยนะ ถ้าเด็กใหม่ออกเกี่ยวกับจุนโกะนะครับไม่แน่ใจน้องเคยดูเปล่านะครับจุนโกะก็เป็นลูกถูกไหมเป็นลูกของคุณครูนะครับแล้วก็คุณครูเขาฉีดยาให้ให้จุนโกะให้ให้จุนโกะเขาแบบพิการอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดไม่พิการจุนโกะจะไปทำร้ายคนอื่นนะครับโจทย์ก็เอามาถามว่าน้องคิดเห็นอย่างไรนะครับออกเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์นะครับการเรียนออนไลน์เนี่ยปีล่าสุดนะออกว่า เหมือนกับเขาจะบอกว่าเหมือนมีเด็กอยู่สองกลุ่มนะครับกลุ่มนึงเนี่ย ไม่เห็นด้วยที่ว่าทำไมเราต้องใส่ชุดนักเรียน เพื่อไปเรียนออนไลน์โอเคไหมแล้วก็เป็นเด็กอีกกลุ่มนึงที่แบบบอกว่าเฮ้ยเราเห็นด้วยที่แบบต้องใส่ชุดนักเรียนนะครับแล้วก็มีการทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าเราควรจะแก้ไขปัญหายังไง นะครับ ออกโควิด สิบเก้า นะครับออกด้วยนะยกตัวอย่างโจทย์ปีล่าสุดเลยนะครับเขาให้มาว่าถ้าเกิดน้องเนี่ยนะครับเพิ่งหายจากโควิดนะเออเพิ่งหายจากโควิดแล้วน้องไปทำงานครับเพราะว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยรังเกียจน้องน้องจะทำยังไง เออก็มีช้อยแบบบอกว่าก็ทำเป็นเฉยๆไปไม่ต้องสนใจอะไรนะครับหรือว่าแบบเราก็ไปอธิบายเขาว่าเราเนี่ยหายแล้วนะครับแล้วก็ไม่จะไม่แพร่เชื้อให้ใครต่อไปอีก เป็นต้นอันนี้คือโจทย์จริยธรรมนะครับหลังๆเนี่ยเน้นเหตุการณ์ปัจจุบันเยอะนะครับ ต่อมานะครับ part เชื่อมโยงนะครับเชื่อมโยงเนี่ยก็อยู่ที่หกสิบนาทีนะนะครับแล้วก็ออกหนึ่งบทความ ปีล่าสุดหกห้านะครับออกเรื่องฝ่าวงวิกฤตนะครับโควิด สิบเก้า นะแต่ว่ามีน้องหลายคนบอกว่าพี่แม็กผมคุ้นๆนี่ว่าเชื่อมโยงเนี่ยเมื่อก่อนออกเจ็ดสิบห้านาทีใช่ป่ะถูกต้องครับเชื่อมโยงเนี่ยเขาก็เพิ่งมาปรับเวลาเหลือหกสิบนาทีเนี่ยนะเริ่มมาปรับเวลาปีหกห้านะแล้วก็ปีของน้องก็ปรับลดเวลาลงนะครับทีนี้น้องถามว่าโอ้โหพี่แม็กแล้วเราจะทำทันเหรอนะครับก็คนออกข้อสอบเนี่ยเขาลดความยาวให้คือปกติเชื่อมโยงนะอยู่ที่สามหน้ากว่าๆเลยบางปีก็สามหน้าครึ่งนะครับแต่ว่าปีล่าสุดเนี่ยยาวสองหน้าแล้วนะครับลดลงความยาวลดลงนะครับแล้วน้องสังเกตดีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นด้วยเชื่อมโยงนะเออดังนั้นเนี่ย part เนี้ยน่าเก็บนะอืม แล้วก็ ความสำคัญนะครับสิ่งที่แบบเชื่อมโยงแพทย์มันยากเนี่ยก็คือคำรหัสที่มันให้มาเนี่ยมันไม่เหมือนในบทความนะครับแต่ว่ามันจะมีความหมายคล้ายคลึงกันนะครับมีน้องหลายคนถามพี่แม็กว่าพี่แม็กครับแล้วเชื่อมโยงเนี่ยเราฝึกจากไหนดีใช่ไหมเออ พี่แม็กเนี่ยแนะนำนะครับน้องเนี่ยฝึกจาก แกดเชื่อมโยงก่อนก็ได้นะครับเราเริ่มจากพื้นฐานก่อน โอเคปะแต่ว่าตอนนี้นะถ้าเกิดน้องแบบไม่ได้จะเข้ากสพทเนี่ย แกดเชื่อมโยงไม่มีแล้วถูกปะเออ TGAT TGAT คนละส่วนกันแล้วนะครับไม่ใช่ แกดเชื่อมโยงแล้วนะแต่ถ้าเกิดน้องจะฝึกจะเข้าจะสอบกสพทนะครับเชื่อมโยงเนี่ยฝึกจาก แกดด้วยอันนี้สำคัญมาก basic จะได้แม่นโอเคนะ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับน้องต้องตั้งเป้าคะแนนในแต่ละ part นะพี่แม็กบอกเลยเชาวน์ปัญญาเนี่ยตั้งไว้ก่อนต้องมากกว่าห้าสิบคะแนนได้เยอะเนี่ยยิ่งดีอยู่แล้วถูกป่ะเราต้องมีเป้าหมายของเราก่อนนะจริยธรรมนะครับก็ต้องมากกว่าห้าสิบคะแนนนะเชื่อมโยงเนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากได้หนึ่งร้อยนะครับแต่ไม่อยากให้กดดันนะครับพี่แม็กไม่อยากให้น้องกดดันจนเกินไปเอามากกว่าเก้าสิบคะแนน นะครับแล้วก็ถึงแม้ค่าเฉลี่ยประเทศจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกคะแนนถูกป่ะในปีล่าสุดนะแต่น้องเนี่ยควรจะได้คะแนนหนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนขึ้นไป โอเคนะครับน้องถึงแบบเราถึงคะแนนของเรามันถึงจะสูงถูกไหมแล้วก็มีโอกาสที่จะสอบติดคณะที่เราต้องการโอเคนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับอันนี้ขออนุญาตขายของเล็กน้อย นะครับก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบสนใจติวเข้มนะครับความถนัดแพทย์กับพี่แม็กเนี่ยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยพี่แม็กก็เปิดสอนแล้วนะครับคอร์ส Ultimate ความถนัดแพทย์รุ่นหกสิบหกนะครับก็ผลงานนะครับอย่างนักเรียนที่เคยเรียนนะครับเมื่อก่อนก็มีที่หนึ่งประเทศความถนัดแพทย์นะครับน้องเรียกถ้าเกิดใครติดตามเพจเนาะเออเมื่อก่อนนะครับก็ คอร์ส Ultimate นะครับ ก็เป็นคอร์สเดียวจบเลยนะครับพี่แม็กแบบไม่ได้แยกคอร์สย่อยว่าน้องต้องสมัคร Ultimate เสร็จปุ๊บต้องไปสมัครคอร์สนี้เสร็จต้องสมัครคอร์สนี้ต่อคอร์สนี้ต่อไปสมัครอีกคอร์สนึงต่อไม่ต้องนะครับคอร์สเดียวจบเลย Ultimate พอนะครับสอนตั้งแต่เนื้อหาพื้นฐานไปจนถึงลุยข้อสอบจริงปีล่าสุดนะครับ ก็อย่างที่บอกครับสอนครบทั้งสาม part เลยนะครับมีทั้งเชาวน์ จริยธรรมแล้วก็มีทั้งเชื่อมโยงนะครับ เชาวน์ปัญญาเนี่ยพี่แม็กสอนทั้งหมดสี่สิบหกชั่วโมงนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยสี่สิบหกชั่วโมงอันเนี้ย อันนี้คือสอนเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าวันที่อัดคลิปอยู่คือเดือนพฤษภาเนี่ยตอนนี้กำลังทำเพิ่มอีกนะครับเพิ่มโจทย์แนวตารางที่มันเพิ่ม ขึ้นมานะครับเออที่เป็นเทรนฮิตที่มันเพิ่มขึ้นมาในปีหกห้าเนี่ยนะครับก็กำลังทำอยู่นะครับก็ใกล้เสร็จแล้วแหละนะครับตอนนี้ก็อัดไปได้เยอะแล้วนะก็ที่จริงเชาวน์ก็น่าจะห้าสิบชั่วโมงอัพนะครับ เชาวน์พี่แม็กสอนอะไรบ้างนะครับก็มีอนุกรมมิติสัมพันธ์วิเคราะห์เงื่อนไขคณิตพื้นฐานนะครับก็พูดง่ายๆก็ข้อสอบออกอะไรพี่แม็กก็สอนหมดตามนั้นเลยนะครับมีโจทย์ให้ฝึกทำนะครับก็มากกว่าเจ็ดร้อยข้อนะอันนี้แค่เชาวน์นะครับ ต่อมาจริยธรรมนะครับเรียนด้วยกันสิบหกชั่วโมงนะครับก็สอนตั้งแต่เนื้อหาจริยธรรมแพทย์พื้นฐานเลยนะครับมี case based learning นะครับถึงแม้ว่าหลังๆนะเทรนเทรนจริยธรรมเนี่ยนะออกเกี่ยวกับจริยธรรมแพทย์ แบบจ๋าๆเนี่ยน้อยลงนะเพราะว่าเขาเน้นเหตุการณ์ปัจจุบันเยอะขึ้นใช่ไหมแต่น้องก็จำเป็นที่จะต้องรู้แบบเนื้อหาพื้นฐานด้วยนะครับว่าเฮ้ยเผื่อบางครั้งเขาเอาโจทย์แนวนี้มาออกถูกป่ะเพราะเขาออกอะไรก็ได้ดังนั้นเราก็ควรที่จะต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อน โอเคนะครับ แล้วก็ part สุดท้ายที่จะสอนคือเชื่อมโยงนะครับเชื่อมโยงเนี่ยสิบสามชั่วโมงก็จริงนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นชั่วโมงที่แบบพี่แม็กไม่ได้นับจำนวนชั่วโมงที่น้องฝึกนะเอออันนี้นับแบบจำนวนชั่วโมงที่พี่แม็กสอนเลยนะครับ โอเคป่ะมันก็เลยดูแบบน้อยๆนะครับถ้าเกิดบวกเยอะเนี่ยเชื่อมโยงที่จริงรวมหมดก็ประมาณสามสิบชั่วโมงอะนะครับแต่พี่แม็กนับแค่สิบสามพอไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวน้องหลายคนตกใจโอ้โหคอร์สนี้เรียนร้อยชั่วโมงจะทันหรือเปล่านะครับอืม เชื่อมโยงนะครับมีน้องบอกว่าพี่แม็กผมไม่เคยเรียนมาก่อนเลยนะครับผมต้องไปเรียนพื้นฐานจากที่ไหนไหมไม่ต้องโอเคปะมาเรียนกับพี่พี่ปูให้ตั้งแต่แบบ basic เลยนะครับสอนตั้งแต่พื้นฐานนะเออแล้วก็มีแบบเจ็ดจุดที่ชอบหลอกในเชื่อมโยงนะครับก็สอนตั้งแต่บทความพื้นฐานนะครับแล้วก็ลุยข้อสอบจริง แกดเนาะแล้วก็ความถนัดแพทย์นะครับ คอร์สของพี่แม็กนะครับเราจะเรียนออนไลน์นะครับผ่านกลุ่ม Facebook นะมากกว่าแปดสิบชั่วโมงนะครับอายุคอร์สเนี่ยให้สองปีครับแล้วก็ น้องสามารถทวนได้ไม่จำกัดโอเคป่ะสมมุติน้องเรียนจบรอบนึงแล้วแปดสิบกว่าชั่วโมงน้องบอกโอ้โหพี่แม็กผมมีเวลาว่างผมอยากเรียนทวนอีกแปดสิบชั่วโมงได้ไหมน้องเรียนไปเลยครับพี่แม็กเชื่อว่าน้องเนี่ยยิ่งน้องแบบทำซ้ำเยอะๆน้องจะยิ่งแม่นโอเคป่ะน้องอยากทวนสองรอบทวนสามรอบเฮ้ยน้องทวนได้เลย นะครับแล้วก็อายุคอร์สสองปีนะถ้าเกิดเด็กหกเจ็ดฟังอยู่อยากสมัครก็ได้นะครับพี่แม็กอัปเดตข้อสอบให้ปีต่อปีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรียนแล้วสงสัยตรงไหนนะครับก็ถามพี่แม็กนะครับได้ตลอดเลยผ่านทางแชทส่วนตัว นะครับก็ รูปทางซ้ายมือนี้ก็เป็นกลุ่มเรียนนะครับของปีที่แล้วนะนะครับถ้าเกิดปีนี้พี่แม็กสร้างอีกกลุ่มแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้เอารูปมานะครับเอารูปของปีก่อนหน้ามานะครับก็เป็นกลุ่มเรียนนะครับหน้าตากลุ่มเรียนนะอืม คอร์สนี้นะครับตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเราลดจาก หกพัน บาทนะครับเหลือเพียง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคานี้รวมเอกสารแล้วนะเออรวมเอกสารสามเล่มที่จะแจกให้น้องแล้วนะครับแต่ก็อย่างที่แจ้งนะโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดนะครับ อันนี้เป็น โบรชัวร์นะครับโบรชัวร์ของเรานะครับ โอเคนะไปต่อนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบอ่ะเคยมีพื้นฐานมาแล้วนะครับอยากจะลุยแบบ ลุยข้อสอบอย่างเดียวนะครับพี่แม็กก็มีอีกคอร์สหนึ่งนะครับเป็นคอร์สแบบเฉลยข้อสอบ pure ๆเลยนะครับแยกปีเป็นปีหกสาม หกสี่ หกห้านะครับก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่สมัครคอร์ส Ultimate นะครับก่อนหน้าไปแล้วเนี่ยคอร์สนี้น้องไม่ต้องลงนะ น้องได้รับสิทธิ์เรียนคอร์สนี้ฟรีอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่บอกครับ Ultimate คอร์สเดียวจบนะครับไม่ต้องแบบสมัครคอร์สอื่นเยอะแยะ นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบอยากจะพูดคุยกับพี่แม็กซ์นะครับหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถ สอบถามพี่แม็กซ์นะครับได้มาทางสามช่องทางเห็นไหมสอบถามพี่แม็กซ์ได้ทางสามช่องทางเลยก็มี inbox ทางเพจ Facebook ความถนัดแพทย์ MEDDENT นะครับมี Line ไอ ดี ด้วยนะครับแต่ Line ต้องมีแอดนะเออถ้าเกิดไม่มีแอดน้องหาไม่เจอ นะครับแล้วก็สุดท้าย ไอ จี ครับ ใครที่เล่น ไอ จี ก็มา follow กันได้นะครับ ไอ จี พี่แม็กก็ MEDDENT เลย โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่แม็กก็หวังว่าเนี่ยน้องทุกคนนะครับจะได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยในปีของน้องๆเนี่ยนะครับความถนัดแพทย์เนี่ยจะออกอะไรบ้างนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกนะปีของเราเนี่ย คือการสอบเนี่ยมันล่นเวลาแบบจากมีนามาเหลือธันวาใช่ป่ะดังนั้นเนี่ย รีบเตรียมตัวนะครับเพราะว่าวิชานี้เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะนะถูกป่ะถ้าเกิดน้องเอาฟิสิกส์เคมีชีวะรวมกันมันยังแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะอันนี้วิชาเดียว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยฝึกทำมันบ่อยๆนะครับการที่น้องจะอัพคะแนนความถนัดแพทย์ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลย นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้เด็กหกหกทุกคนนะครับขอให้น้องเนี่ยสมหวังนะครับแล้วก็สอบติดคณะที่น้องต้องการนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่แม็กขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ สู้ๆนะเด็กหกหกนะครับเป็นกำลังใจให้ นะเย่ลุยนะครับ